เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะสำหรับสามใบนี้ไพ่ขงเบ้งท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลย ต้องบอกว่า เอาอะไรมาไม่คิดถึงนะเขาคิดถึงนะคะ เวลาที่ ช่วงเวลาตอนที่พวกคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์กันอะ เออในความคิดถึงของเขาเขาอยากใกล้ชิดคุณนะ เขาอยากเข้าหาคุณน่ะเขาคิดถึงในช่วงเวลาที่อ่าบางเคสบางคนอาจจะสิบแปดบวกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันเป็นไพ่ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยที่อยู่ในสถานที่เดียวกันอยู่ในมุ้งเดียวกันเห็นไหมนั่นหมายความว่าเขาคิดถึงในช่วงเวลาโมเมนต์นั้นน่ะที่พวกคุณมีให้ต่อกัน อะไรอย่างเงี้ยเขาคิดถึงความที่เคมีเข้ากัน ในความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเป็นลักษณะของการที่ห่างกันไปแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่ขงเบ้งขึ้น ขงเบ้งเป็นในลักษณะของการที่ว่ามีการคิดการวางแผนนะ อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะ คิดถึงความสัมพันธ์นี้นะ อะไรอย่างเงี้ย ท้าวเวสสุวรรณที่ขึ้นนั้นมีลักษณะหมายความว่าเป็นไปได้ไหมคะว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขาหรือคุณอาจจะมีการไปร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกคุณเคารพนับถือค่ะของแต่ละคน หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นไปได้ไหมไม่เขาหรือคุณก็อาจจะขอร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านั้นก็อาจจะหมายถึงท้าวเวสสุวรรณก็เป็นไปได้นะคะในความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่าท่านขึ้นมาค่ะ ในความสัมพันธ์นี้เขาคิดถึงคุณค่ะนะ มันจะมีการวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งอะในความสัมพันธ์ของเขา